เอื้อนเอ่ยรส พจนามาเรียงร้อย ถักทอถ้อยการกวีวจีหวาน แด่พระแม่แห่งแผ่นดินด้วยวิญญาณ พิสถานพรทั่วหล้ามาดาลดล พระชนนีขวัญดวงใจไทยประเทศ ทรงปกเกศราชสุขทุกแห่งหน ศิลปาชีพป่ารักน้ำนำสากล ก่อเกิดผลชนสราญนานนิรันดร์ ลุ 12 สิงหาคมอุดมเลิศ พรประเสริฐจตุรพิธพิสิทธิสรร โรคาปราดนิราชทุกข์ สุขอนันต์ พระชนมั่นยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุมิตร สามห้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง พร้อมคณะครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง